วันนี้ฝนตกอากาศกำลังเย็นสบาย ซึ่งวันนี้ก็มี เรื่องจะมาเล่าให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้รับฟังเหมือนทุกๆครั้งทุกๆวันที่ผ่านมา เดือนนี้ก็เป็นเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนนี้ก็ทำให้นึกถึงวันที่ห้ามิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่อาตมาภาพ ได้รับการบรรพชาเป็นสามเณร โดยหลวงพ่อพระครู ศีลคุณากร เจ้าอาวาสวัดเมงรายมหาราช เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงรายสมัยนั้น ก็ผ่านมาสามสิบกว่าปี ช่วงที่เป็นสามเณรใหม่ๆนั้น ก็ยอมรับว่าตัวเองก็เป็นเด็กที่เกิดในบ้านป่า สมัยนั้นไฟฟ้ายังไม่มีใช้ ไปอยู่ที่วัดก็ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ต้อง จุดเทียน ความเป็นอยู่ก็ถือว่าสมบูรณ์ตามสภาพของยุคนั้น ความกลัวของสามเณรก็ก็มี แต่ก็ไม่เท่าไหร่ ปีแรกที่บวชก็ได้อยู่จำพรรษา ที่ท้ายวัดซึ่งจะมีกระต๊อบอยู่สองหลัง ห่างกันประมาณ ห้าสิบหกสิบ เมตร แล้วก็จะมีครูบาอาจารย์อยู่กระต๊อบอีกหลังหนึ่ง เราเป็นเณรน้อยก็อยู่อีกหลังหนึ่ง ความกลัวผีกลัวสางก็มีเป็นเรื่องปกติ ให้มานึกถึงวันนี้ วันนี้มานึกถึงอดีตก็ขำตัวเองนะ กลัวก็กลัว ครูบาอาจารย์บอกให้เดินจงกรมก็เดินจงกรม ไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนาก็ทำ กลัวผีก็กลัว จะไปเดินจงกรม ที่เผาศพ และ ที่ตนเอง จะเดินจงกรมมันก็อยู่ใกล้กัน จะทำยังไง ถ้าไม่เดินก็เกรงใจครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำพร่ำสอน ถ้าจะเดินก็กลัวผี แต่ก็จำเป็นต้องเดิน เดินไปเดินมาตอนกลางวันก็ไม่เท่าไหร่ ตอนเย็นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่พอค่ำต้องจุดเทียน เดินได้ไม่กี่ก้าวด้วย ธรรมชาติแสงเทียนกับต้นไม้ ต้นไม้มีทั้งใหญ่ทั้งเล็ก ลมพัดผ่านไปมามันจะไหววูบวาบ ทำให้ตกใจเห็นเป็นผีสางนางไม้มาหลอกหลอน จะวิ่งก็กลัว เพราะครูบาอาจารย์บอกว่า ถ้าเจออะไรก็แล้วแต่ห้ามวิ่งให้ตั้งสติดูให้ดีสักก่อน หรือค่อยๆเดิน จะไม่วิ่งมันก็กลัวเพราะมันเห็นภาพที่ไม่น่าดู ตามจินตนาการ สุดท้ายตอนนั้นอายุสิบสามปียังเป็นเด็กอยู่ มันมีความคิดขึ้นว่า ท่านทั้งหลายจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ อาตมาภาพสามเณรสมานอินจันทร์ได้ตั้งใจบวชบำเพ็ญบุญกุศล ได้ทำตามที่ครูบาอาจารย์แนะนำคือไหว้พระสวดมนต์เดินจงกรม ทั้งกลางวันและกลางคืน นี่อาตมาภาพก็ขอเดินแค่ สามสิบนาทีเอง ขอท่านทั้งหลายจงเมตตาอย่ามารบกวนเณรน้อยอย่างอาตมานะคิดในใจ คิดแล้วก็เดินไปเดินมาตามันก็อดที่จะชำเลืองไปดูไม่ได้มันก็ยังเห็นอยู่ อะไรกันนี้ผีหลอกหรือไงตกใจ เพราะตรงนั้นมันเป็นที่เผาศพ ก็เลยคิดในใจอีกว่า ถ้าจริงๆก็ขอให้ท่านมาเกิดเป็นคนนะ เป็นผู้ชายด้วยแล้วมาบวชแข่งกันจะบวช ได้นานเหมือนสามเณรไหมคิดไปถึงขั้นนั้นนะ <laughs> จิตขณะนั้นก็แปลก ก็หลับหูหลับตาไม่หันไปมองเดินตั้งใจเดินคือเดิน สถานที่เผาศพจะมีอะไรเราไม่สนใจพอเดินครบกำหนดครึ่งชั่วโมง เหตุที่ทราบก็คือโยมพ่อได้ซื้อนาฬิกาไปให้เรือนหนึ่ง ดีใจ ก่อนเดินครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าให้ไหว้ครูแล้วก็ยกมือไหว้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก อรหังสัมมาสวาขาโตสุปฏิปันโนนะโมสามจบจบแล้วก็กล่าวว่าข้าพเจ้าสามเณรสมาน ขอปฏิบัติเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาในอริยาบถหรือใน ในการเดินนี่แหละในอิริยาบถการเดิน ขอปฏิบัติบูชา ด้วยการเดินจงกรมคิดอย่างนี้แล้วก็เดิน พอจะออกจากทางเดินจงกรมก็ยกมือไหว้ก่อน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าข้าพเจ้าสามเณรสมานอินจันทร์บัดนี้ได้ปฏิบัติหน้าที่คือการเดินจงกรมเสร็จสิ้นแล้ว ตามสัจจะที่ตั้งไว้ ขอบุญขอบุญนี้จงส่งไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย ญาติทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วยเถิดตลอดถึงเทพภูมิที่สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ พอคิดได้แค่นี้ใจมันก็โล่งสบาย แล้วก็ไปถือเอาโคมไฟที่จุดเทียนเดินเข้ากุฏิ แหมกลัวก็กลัวแต่ก็จำเป็นต้องทำเพราะครูบาอาจารย์สั่ง หลังจากนั้นก็นอนหลับพักผ่อนตีสามท่านก็มีเสียงระฆัง ระฆังที่นี้ไม่ใช่ระฆังดังหนึ่งงังนะแต่เป็นระฆังจากหลวงพ่อที่อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละท่านก็มาเคาะป้องป้องป้อง ลุกได้แล้วเจ้าเณรน้อยไปจัดศาลา เราก็จำเป็นต้องลุกไม่ลุกไม่ได้เดี๋ยวท่านจะตำหนิเอา ก็ไปช่วยครูบาอาจารย์ทำกิจวัตร แรกๆก็จำใจลุกไปไปมาๆมันก็กลายเป็นความเคยชินนะในการปฏิบัติ สุดท้ายตอนกลางวันฉันเช้าเสร็จตัดสินใจไปดูตรงที่เห็นผีหลอกที่เผาศพเมื่อคืน พอไปดูใกล้ๆมันเป็นเศษสังกะสี สะท้อนกับ ถ่านแล้วก็ ไม้พอตะวันลับขอบฟ้า พระจันทร์ขึ้นมันสะท้อนทำให้เห็นเหมือนผีมาหลอก แม่ กลัวสักตั้งนานที่ไหนได้เป็นเราหลอกเราเอง นี่ก็เป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งนะที่ได้เจอสมัยเป็นสามเณรน้อย วันนี้ขณะนี้ก็เช่นเดียวกันใกล้จะสิ้นเดือน มิถุนายนแล้ว ก็ให้ระลึกนึกถึงสมัยเราเป็นเณรน้อยออกบวช ไฟฟ้าไม่มีเพื่ออำนวยความสะดวกไม่มี ชาวบ้านก็ใช้วัวใช้ควายทำนาอยู่ ผ่านมาเกือบสี่สิบปี ความเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา ดังนั้นศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย เราท่านทั้งหลายมีชีวิตอยู่ ด้วยการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ขอท่านทั้งหลายจงมีจิตยินดีอนุโมทนาในบุญกุศลที่ได้ทำไว้นี้ตลอดไป เพราะสิ่งนี้จะเป็นเสบียงภายในหนุนนำหนุนส่งศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี เรามีมากหรือมีน้อยก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ทำบุญ แต่เท่าที่อาตมาได้ศึกษามาพอทราบว่า ท่านกล่าวว่าให้ทานร้อยครั้งสู้รักษาศีลครั้งหนึ่งไม่ได้ รักษาศีลร้อยครั้งสู้ทำจิตให้สงบเป็นสมาธิครั้งหนึ่งไม่ได้ แต่เท่าที่สังเกตดูพี่น้องชาวบ้านศรัทธาที่มาวัดมหาอาตมาณวัดป่าวังอวนแห่งนี้ ส่วนมากเป็นบุคคลที่ใจกว้างมีการให้ทาน ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์สามเณรมาจากไหนก็ตามไม่ว่าจะ พระจากคามวาสีอรัญญวาสีศรัทธาญาติโยม ก็มีจิตเป็นกุศลทำบุญทำกุศลไม่ได้เกลี่ยง เป็นทานบารมีที่เต็มเปี่ยมด้วยศรัทธา ในการรักษาศีลนั้นช่วงเข้าพรรษาก็มีการมาไหว้พระสวดมนต์อธิษฐานรักษาศีลห้าก็มี ศีลแปดก็มี มีการเจริญภาวนาด้วยการ ปฏิบัติเดินจงกรมบ้างนั่งสมาธิบ้างซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเสบียงของโยมทั้งหลาย ขอให้โยมทั้งหลายตั้งใจประพฤติปฏิบัติไปเรื่อยๆจนกว่าจะทำไม่ได้ เราทำไม่ได้เราก็รู้ว่าทำไม่ได้ เราเป็นผู้ไม่ประมาทเตรียมตัวเมื่อวันนั้นมาถึง เราก็พร้อมที่จะไปสู่ภพภูมิที่ดี ดังนั้นขอศรัทธาสาธุชนทั้งหลายผู้มีจิตเป็นบุญเป็นกุศล จงอนุโมทนาในบุญกุศลต่างๆที่เกิดขึ้นและอย่าลืม บุญกุศลที่เกิดขึ้นในจิตในใจของตนเอง มีพุทธานุสติคือระลึกถึงพระพุทธเจ้าธรรมานุสติระลึกถึงพระธรรมสังฆานุสติ ระลึกถึงพระสงฆ์และบุญกุศลของเราที่ได้ปฏิบัติมานี้ตลอดไป วันนั้นมาถึงเราก็จะไปดี สู่ภพภูมิที่ดีสร้างบารมีต่อไป จนกว่ากิเลสภายในจิตใจของเราจะหมดสิ้นไป และพ้นไปได้ในอนาคตการ ขอความสุขสวัสดี จงเกิดจงมีแก่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายขอเจริญพร